สวัสดีทุกคนกันนะฮะอยู่กับผมไวฮันเตอร์ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในคลิปรีวิวสเปคคอมพิวเตอร์กันนี่นะซึ่งตอนนี้เราก็ได้ยินข่าวมาว่าซ็อกเก็ต1151 ของ Intel นี่มาแรงมากนะฮะก็ตอนนี้ก็คือจะหมดยุค 1150 ไปเรียบร้อยแล้วกันนั่นเองนะซึ่งยังไงก็ตามนะฮะซึ่งสเปคต่อไปนี้ฮะจะไม่มีการ์ดจอนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมออนไลน์กับเกมที่ไม่ค่อยหนักอะไรมากมายขนาดนั้น มาเสร็จปุ๊บอาจจะมีคนสงสัยว่าเอ้าถ้าไม่มีการ์ดจอแล้วมันจะแรงไหมล่ะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนนะฮะก็เนื่องจากว่าเทคโนโลยีใหม่ของ Intel นะฮะนั่นก็คือ Intel Skylake กันเองนะซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ RAM ของ DDR4 กันเองนะแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะก็ยังเกิดชิปเมนบอร์ดใหม่ก็คือ Z107 นะฮะของ Intel นะฮะซึ่งตัวส่วนนี้ก็จะมีการเพิ่ม USB 3.0 แบบ Native on Chip เป็นจำนวน 10 พอร์ต ส่วน SATA 3 นั้นยังคงเท่าเดิมก็คือ 6 พอร์ตเช่นเดิมนะฮะ ส่วนไอ้พวก SATA นี่ก็คือไอ้พวกที่เสียบพวกไอ้ฮาร์ดดิสก์กับไอ้ตัวไอ้ DVD ROM อะไรของพวกนี้นะฮะเอาไว้เชื่อมต่อเวลาเราจะใส่ข้อมูลอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นนะฮะ เนื่องจากว่า Intel Skylake นี่ยังมีจุดที่น่าสนใจนั่นก็คือตัว CPU ของ Skylake จะทำการเพิ่มช่องทางของ PCI Express 3.0 นั่นก็คือช่องใส่การ์ดจอพวกไอ้พวก NVIDIA กับ AMD ที่เราถกเถียงกันมาอย่างนับนานกันเลยนะฮะ ที่จะมีbandwidth สูงสุดอยู่เพียง 16 เลน ก็คือไอ้คูณ 16 นั่นแหละนะ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 20 เลนนะฮะ เพื่อรองรับการใช้งานของ M.2 ของ SSD กันเองฮะSolid State Driver แล้วก็ SATA Express อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูได้ที่เว็บนี้นะฮะ ความจริงก็ลอกมาจากเขาเอาทั้งดุนนั่นแหละนะ <laughs> นะและแน่นอนนะฮะว่าเมื่อเป็นในส่วนของ Intel เนี่ย เรามักจะพูดถึงชิปกราฟิกที่ติดอยู่มากับพร้อมกับ CPU กันนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้ก็คือ Intel 530 นะฮะ ซึ่งตัวชิปกราฟิกนี้จะมีทุกตัวที่เป็นของ Intel ใน Socket 1151 นะ แต่จะไม่เหมือนของไอ้ Socket 1150 ซึ่งมีชิปของกราฟิกที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็ชิปตัวนี้ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมกับไอตัว RAM DDR4 ที่เราผ่านมาเนี่ยนะฮะ ก็ยังไงก็ตามมาแต่ไอตัวเมนบอร์ดที่เราจะเสนอเนี่ยมันก็ใช้ DDR3 ได้อยู่นะ แต่ไม่ได้บอกว่า support DDR4 ยังไงก็ตามคนเราก็ตอนนี้ยังอยู่คือมันจะหมดยุค DDR3 ไปแล้ว DDR4 จะเข้าของแทนคอมก็จะแพงขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นกันนั่นเองนะ โอเคฮะยังไงก็ตามนะฮะเราก็มาเริ่มที่ CPU กันได้เองนะ CPU ของเราก็คือ Intel Core i5 6600K เอาไหมนะ 6600K นะฮะ 3.5 GHz นะฮะ CPU ของ Core ตัวท็อปของ Core i5 ใน Socket 1151 ก็ตัวนี้ก็ตัว K นี่อย่างที่เราทราบกันนี่เองนะ สามารถไอ overclock กันได้กันเองนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราก็จะมีชิปกราฟิก 5 ไอ Intel HD 530 อย่างที่เราทราบกันนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้บอกตามตรงนะฮะว่า ไอตัว 1151 ที่มาใหม่เนี่ยมันคือมันส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเกมพวกเคาน์เตอร์เนี่ยถ้าปรับพวก 720 พิกเซลนี่ปรับ high ได้สบายนะฮะรวมถึงพวก League of Legends อะไรพวกนี้ด้วยส่วน GTA ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูนะฮะหลังท้ายคลิปซึ่งไม่แน่นอนฮะว่าเรามันไม่ใช่คลิปของเรานะแต่ว่าเป็นผลพลอยได้จากไอ้คลิปการทดสอบของคนอื่นนั่นเองนะว่าเฮ้ยมาสิปุ๊บเราเสนอแนะแบบนี้นะเขามีการทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเราอยากเป็นหลักฐานอ้างอิงว่าเล่นได้จริงอะไรประมาณนี้นะก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะก็ส่วนเมนบอร์ดของเรานะฮะก็คือเมนบอร์ดGigabyte H170 HD3 กันนี่เองนะซึ่ง หลายคนเราจะทำเสร็จปุ๊บแล้วทำไมไม่เอาตัว Z นะก็นะก็หยวนๆกันหน่อยนะคือถ้าเอาเยอะกว่านี้ก็กลัวมันจะแบบไม่พอใจราคาเนี่ยคือราคามัน 20,000 up แล้วคราวนี้ไอตัวคลิปก่อนๆนี่มันเสือกราคาถูกกว่าด้วยนะ แต่ไงก็ตามอะก็สำหรับคนที่แบบไม่ได้คิดอะไรยุ่งยากมาเสร็จปุ๊บไม่อยากอัพการ์ดจอก็เนี่ยตัว Intel เนี่ย CPU ก็แนะนำไปแล้วส่วนเมนบอร์ดก็เฮียอะไรก็ได้แล้วกันนะ <laughs> แต่มาเสร็จปุ๊บก็มีคนเคยบอกผมไว้ว่าถ้าสมมติว่าอยากได้เมนบอร์ดแบบสำหรับเล่นเกมเนี่ยก็ไปแบบ gaming ไปเลยนะโอเคก็ราคาก็สูงอยู่นะก็ต่อมาฮะก็มาดูที่แรมก็ได้เลยนะ Kingston HyperX Fury 8 GB แบบ แผง4 กิก 2 อันนะฮะก็เป็น 1,600 บาท ใน DDR3 ก็คือตัวนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเมนบอร์ดที่ผมบอกไปเนี่ยไอตัว Gigabyte ไอ H170 เนี่ยมันรองรับตัว DDR3 นะคือถ้าเอาสูงกว่านี้ผมกลัวแบบคนดูไม่พอใจนะความจริงไม่พอใจได้แต่ตอนที่ไม่มีการ์ดจอแล้วแหละกูก็รู้ดีนะ <laughs> โอเคนะก็ต่อมาก็เป็นฮาร์ดดิสก์ก่อนนั่นเองนะก็เป็นWestern Digital SATA 3 Blue กันได้เห็นนะก็ตัวนี้นะก็อย่างที่เราทราบกันนะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบประจำกายเราเลยก็ได้นะฮะตัว Blue คือของ Blue ก็ใช้งานทั่วไปก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้แบบเน้นสมมติว่าแค่เล่นเกมเฉยๆก็โอเคนะเสร็จปุ๊บแต่ใครอยากได้แบบแรงๆไปเสร็จปุ๊บก็ไปเชิญนะฮะเชิญคลิปอื่นนะเชิญคลิปหน้านะคลิปหน้าอาจจะมีอะไรประมาณนี้นะแต่คอมบอกก่อนนะฮะว่าคอมในฝันผมเนี่ย300,000นะ <laughs> โอเคนะต่อมานะฮะก็มาที่เคสของเราก็นี่นะครับก็คือ Kuga Archon นะตัวเคสตัวของ Kuga Archon เนี่ยก็จะเป็นตัวข้างในจะเป็นพื้นสีส้มแต่ข้างนอกจะเป็นสีดำแล้วก็ไซส์ข้างๆเวลาเราดูเคสเนี่ยมันจะมีแบบเจาะรูแล้วก็มีแบบกระจกให้เราดูได้นะแล้วก็ส่วนแล้วก็จะมีช่องวางพัดลมหลายที่กันเองนะซึ่งตัวถาดฮาร์ดดิสก์เนี่ยถ้าเราดูจากภาพแล้วเนี่ยมันจะสามารถถอดออกมาแล้วก็ประกอบแล้วก็ขันน็อตได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะโดยที่เราไม่ต้องมาคอยแบบแงะอะไรแบบ ไม่คอยไปแบบเอาน็อตขันแบบ อะไรยุ่งยากกลัวมันไม่อยู่อะไรบ้างเอ้ยเลื่อนแบบอยากได้แบบสะดวกอะไรบ้างโอเคอย่าบ่นอะไรให้เยอะมากโอเคต่อมานะก็ power supply ครับตัวสุดท้ายของเราก็คือ Thermaltake 500 วัตต์ DR2S 80 plus ไว้ธรรมดานะ ต้องบอกก่อนนะว่าไออย่าไปใช้ของ Deluxe เลยนะตอนนี้ผมใช้ของ Deluxe ไม่ช็อตบ่อยมากอีนะก็ตัวนี้ก็ไม่ขอสารไฟไอ ไม่ขอบรรยายอะไรมากโอเคนะกูว่าไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรดีนะ <laughs> โอเคนะก็ต่อไปก็จะเป็นการ ทดสอบไอ ตัวของค่า FPS แล้วก็ค่าความแรงก็คือไปทดสอบการเล่นเกมแบบทั่วๆไปกันเลยนะก็คลิปต่อไปที่เรากำลังจะโชว์ให้คุณดูกันนั่นเองนะแล้วก็ส่วนที่ใครสงสัยว่าคลิปพวกเกมที่อยู่ด้านหลังนั้นคืออะไรก็คือการคือคอมพวกแบบเกมที่ผมเล่นไปเนี่ยมันคือคอมเครื่องนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะมันคือคอมเครื่องของผมนั่นเองนะก็สเปคก็ตามที่โผล่อยู่ข้างหน้านั้นก็เลยนั่นเองนะ <laughs> ก็นะก็ออกมาแบบเล่นๆเฉยๆแบบกลัวแบบเบื่ออะไรแบบนี้ก็ดูคลิปไปเสร็จปุ๊บฟังบรรยายไปด้วยมาเสร็จปุ๊บเกมสุดยอดขนาดไหนโอ้ทำไมคอมของแอดมินเอ้ยไม่ใช่คอมของไวฮันเตอร์ทำไมแรงทำไมมันลื่นจังเลยวะหรือว่านี่คือคลิปไอ้ทดสอบเครื่องที่ว่าที่กำลังรีวิวอยู่ไม่ใช่นะฮะคือคอมของผมนั่นแหละนะคอมของผมเฉยๆแต่ว่าไม่ใช่คลิปไม่ใช่คอมที่รีวิวนะโอเคนะแล้วก็ตามฮะดูคลิปกันเลยนะดูคลิปทดสอบของ FPS ค่า FPS ก็คือค่าความแหลกที่เราบอกกันไปเมื่อกี้บอกอย่าให้บอกซ้ำนะโอเคนะไปดูกันเลยนะ เอาแล้วนะฮะก็เกมแรกของเรานะฮะก็คือ GTA 5 กันเองนะฮะก็อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นภาษาเกาหลีผมก็เลยต้องเตรียมอะไรเสร็จสับนิดหน่อยนะซึ่ง frame rate ก็ดูจากไอ้ค่า FPS ได้จากมุมซ้ายบนนะฮะสีฟ้าๆนั้นก็อย่างที่เราทราบกันก็จะรันอยู่ที่ 30 กับ 40 กว่าแต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคนเกาหลีทำมา2แบบก็คือ RAM แบบ Dual Channel กับแบบ Single นะฮะก็คือ Dual กับ Single ก็คือไอ้2แถบที่ว่านั่นแหละที่ผมให้เลือก2แถบเนี่ยก็คือไอ้ตัว Dual Channel เนี่ยแรม2แผงแผงละ4กิกเนี่ยมันจะได้ลื่นแบบนี้กันเองนะ เนี่ยแล้วก็ส่วนภาพนั้นปรับ low ฮะแล้วก็ขนาดจอภาพก็อยู่บนจอเลยฮะ 1366 x 768 กันเองนะปรับ low เสร็จเนี่ยขนาด GTA ยังเล่นได้ขนาดนี้เลยนะ40 กว่า ถึงมันจะเป็นแค่720 ก็ตามนะแต่ว่าคือไอ้คลิปไอ้ 16,000 ของ AMD นี่คือผมไม่ได้ผมเห็นประมาณเขาบอกมา 5 ส่วนCPU Mainboard RAM การ์ดจอและอย่างหนึ่งอะไรไม่รู้แต่ว่าไม่รู้เคส ไม่รู้ค่าฮาร์ดดิสก์อะไรอีกไง นะไม่ได้รวมคือสงสัยเฉยว่าได้รวมไว้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูแบบซิงเกิลกันได้เองนะว่ามันจะเป็นยังไง คราวนี้นะฮะก็มาดูที่ซิงเกิลกันได้เองนะก็อย่างที่เราเห็นกันได้เองนะว่า frame rate อยู่ 30 ก็ 40 กว่า ตกอยู่ที่ 24 ต่ำสุดอะไรประมาณเนี้ย คือแบบมันอืดกว่าไม่ค่อยลื่นกว่านะแล้วก็ขนาดภาพก็ปรับ low เหมือนเดิมนะฮะของ 3,366 คูณ 768 ถ้าคำนวณกันแล้วก็ 720 พิกเซลแหละเอาง่ายๆนะดูนะฮะขับไปเรื่อยๆมันก็โอเคอยู่นะแต่ว่าไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยดู Dual Channel มันดูแบบลื่นกว่าไงนะแต่อันนี้มันดูแบบ หน่วงนิดหน่อยนะ เห็นไหมครับตอน drift เมื่อกี้หน่วงนิดหน่อยนะ โอเคนะเดี๋ยวคราวนี้เราก็ไปดูเกมอื่นกันบ้างนะหลังจากที่ Grand Theft Auto เนี่ยโอเคนะเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะ ก็คราวนี้เราก็มาดูส่วนของ Counter Strike Global Offensive กันเองนะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าสเปคคอมรอบนี้ของเราเนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่อยากเล่นเกมแบบแค่เล่นเกมที่แบบ เล่นกันเฉยๆ ไม่ได้เอาไปถ่าย cast เกมอะไร แล้วก็เอาพอเล่นได้นะ ไม่เอาการ์ดจออะไรประมาณเนี้ยเน้นไปที่ CPU เนี่ยโอเคนะ ก็ นี่ก็เป็นคลิปทดสอบของ Counter กันเอง ซึ่งมีหลากหลายกันเองนะ อันนี้ก็ต้องดูก่อนนะฮะว่า frame rate ของ Counter เนี่ยอยู่ด้านขวามือบนซ้ายบนขวานะ ซึ่งเนื่องจากว่าผมปรับเป็น preview mode นี่หมายถึงไอ้เลข หมายถึงตอนที่เราแสดงผลในไอ้ตัวไอ้ใน Fraps เนี่ย มันบ่ชัดนะฮะ ก็ดูไปนะฮะว่าเนี่ยถ้าเป็น low เฉยๆนี่ frame rate ขึ้นถึง100แน่นอนนะ โอเคนะ เดี๋ยวคราวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดู high กันบ้างดีกว่า แต่ว่ามันจะมีคือถ้าใครอยากดูคลิปตัวเต็มเนี่ย มันมีอยู่ฮะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ คราวนี้ก็เป็นของส่วน high ก่อนนะฮะ ก็อันนี้ก็คือแบบปรับ high 1800 1280คูณ720 ไม่มี A กับ motion blur ก็พวก MSAA พวกนี้กันเองนะไอ้พวกลดเหลี่ยมพวกเนี้ย frame rate จะตกอยู่ที่ 60 กว่าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ส่วนคราวนี้ก็ปรับขึ้นมาสักนิดหน่อย frame rate จะตกเหลืออยู่ 40 กว่า อันนี้พอผมพอมองออกอยู่ว่ามันตัวเลขอะไรนะ อันนี้ก็เนี่ยมันคือพอปรับเป็นขึ้นเป็น1080 ระดับดีขึ้นมาหน่อยเนี่ย มันจะไม่ค่อยมันจะเริ่มหน่วงแล้วนะ อันส่วนตัวนี้ก็ถ้าคาดไว้ก็น่าจะประมาณ 30 กว่าๆเกือบ 20 นะ โอเคเนี่ยมันจะหน่วงหน่วงพอสมควร แต่ว่าถ้าเล่นเกมเฉยๆก็โอเคนะ ต่อมาถ้าเกมสุดท้ายของเรานะที่เรานำเสนอก็เป็นเกมที่เพิ่งออกมาใหม่ก็ Metal Gear Solid นะ แต่รู้สึกว่าจะออกนานแล้วล่ะนะก็แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดูไปก่อนนะฮะ แล้วก็เกมสุดท้ายของเรากันนี่นะนั่นก็คือ Metal Gear Solid 5 กันนั่นเองนะครับ Phantom Pain เนี่ยที่เรารู้จักกันกันนั่นเองนะก็ ตัวนี้นะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Channel กับ Single Channel เหมือนเดิมนะฮะก็แต่ว่าส่วนของ Counter นี่เป็น Dual Channel อย่างเดียวนะ ไม่ได้ทำแบบ Single เอาไว้นะก็นะฮะดูจาก frame rate แล้วสิปุ๊บแบบ Dual Channel ก็จะตก frame rate ที่3 40 กับ 30 กว่าหรือประมาณนี้ก็พอลื่นนะ แต่ว่าปรับ low ไว้เฉยๆแค่นั้นเองนะ เนี่ย เห็นว่ามันจะลื่นมากนะ คลิปของผมคลิปนี้เป็น1080 1080เอ้ยไม่ใช่720 6กับ 60 fps กันเองนะ ก็เอาไว้สำหรับเผื่อใครไม่พอใจนะ อยากดูแบบเต็มเต็มอะไรแบบเนี้ย นะโอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูแบบซิงเกิลกันดูนะคราวนี้เอาละ คราวนี้ก็แบบซิงเกิลนะฮะ ดูจาก frame rate แล้วนี่กระตุกพอสมควรนะฮะ แรมตัวเดียวนะฮะ ไม่ได้มีแรมแบบ2แผ่นแบบ8กิกแบบเนี้ย ก็นะ29 28 30 กว่านะ แล้วก็อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะ นี่คือข้อดีของแรมแบบ Dual Channel ที่มันจะสามารถจัดสรรแบ่งปัน การจัดการทำงานได้นะฮะเผื่อแบบตัวหนึ่งแบบรับมาเยอะเกินแบ่งไปหน่อยนะ มีตัวเดียวไม่พอนะ มีสองหัวดีกว่านะฮะ ถึงมันความจำหน่วยมันจะน้อยก็ตามนะ เนี่ยโอ้โหโคตรกระตุกเลยนะเห็นไหม นะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยก็ซื้อแบบสองแบบนะ ซื้อแบบไอ้อะไรนะสองแผงมาเนี่ยจะดีมากเลยนะ อย่างที่คุณดูกันเนี่ยเห็นไหม20 30กว่านี่20 28เนี่ย โอ้มันแบบ คือมันไม่ลื่นนะมันไม่สะใจนะ เวลาเล่นเกมแบบนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวก็นะฮะ ก็อย่างที่เราทราบไปนะ จากไอ้ผลคลิปผลไอ้แสดงผลของ HD 530 ก็คือตัวชิปการ์ดจอที่ได้มาจาก Intel 6600K เนี่ย ที่สามารถ overclock ได้เนี่ย มันก็เห็นไหมคุณบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันล้ำหน้าไปเยอะมากพอสมควรเนี่ยไม่คือแบบบางทีมันในอนาคตเราอาจจะสามารถผลิต CPU ที่ใช้ชิปกราฟิกได้แบบโดยที่ไม่ต้องพึ่งการ์ดจอมันก็อาจจะมีนะ ก็ยังไงก็ตามนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ ก็ถ้าพูดไม่ชัดเจนหรือว่าพูดอะไรติดๆขัดๆก็ ขออภัยด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ